นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรูวินาศสันตุ อิติปิโสภควา เห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ก็กลับมาพบกับรายการ zxkhlup Channel กันอีกครั้ง วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องราวของวิชามหาเสน่ห์ แต่ว่าเป็นมนต์เสน่ห์ทางด้านสายขาวว่ากันอย่างนั้น ก็คือเป็นวิชาเสกสีผึ้งมหาเสน่ห์ ว่ากันว่า ถ้าใครมีสีผึ้งของหลวงตาแหยมแล้วก็เสกคาถากำกับ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้ว ซึ่งแต่ละนิ้วจะมีอำนาจพุทธคุณต่างกัน อย่างเช่น หากใช้นิ้วนาง หรือว่านิ้วก้อยก็ จะใช้ ในการสนทนาพาทีกับคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือว่าจีบสาวอะไรประมาณนั้น หากใช้กับนิ้วชี้ก็จะต้องใช้กับเจ้านาย คนที่มีอำนาจ สมมติว่าถ้าเราใช้นิ้วทาสีผึ้ง ทาวนที่ริมฝีปากไปทางซ้าย สามรอบ พร้อมกับบริกรรมคาถาไปนะท่านผู้ฟัง เออถ้าหากได้ไปพบคบคุยทักกับใครแล้ว คนคนนั้นก็จะหลงรักปักจิต ไม่ว่าจะเป็นพูดคุยเจรจาการค้ากับนายทุนใหญ่หรือว่าเจ้าสัวก็จะสำเร็จสำเร็จผล นี่ถ้าเป็นการทาสีผึ้งไปจีบหนุ่มจีบสาวแล้วก็ไม่ต้องห่วงกันเลยครับ เรียกกันว่าหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียว <laughs> ก็คือเดินตามตูดต่อยต่อยต่อยว่ากันอย่างนั้น วิชาหุงสีผึ้งมหาเสน่ห์มีกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว นิยมทำพิธีหุงสีผึ้งกันในช่วง วันดับก็คือ วันคืนเดือนแรมสุดท้าย ก่อนที่จะขึ้นเดือนใหม่ หรือไม่ก็จะเป็นวันคืนเดือนเพ็ญ พระจันทร์ขึ้นเต็มดวง เปล่งแสงสุกสกราวบนท้องฟ้า ซึ่งขึ้นอยู่กับอาจารย์หรือฤทธิ์ที่ต้องการให้สีผึ้งออก ว่าอยากจะได้แบบไหนเออ จะเป็นสีผึ้งแบบยืนยงคงกระพันชาตรีหรือว่าจะเป็นทางมหาเสน่ห์อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ อาจารย์จะเลือกทำพิธีกันวันไหน แต่ส่วนใหญ่แล้ว สีผึ้ง มักจะนิยมใช้กันไปในทางมหาเสน่ห์มากกว่าครับท่านผู้ฟัง ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ทำสีผึ้งก็มีอยู่เจ็ดอย่าง ซึ่งอันนี้ผู้ดำเนินรายการก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าแต่ละตำราหรือว่าแต่ละคนแต่ละอาจารย์ก็อาจจะใช้สูตรไม่เหมือนกัน อย่างที่หนึ่ง ก็คืออย่างแรกที่จำเป็นต้องมีและขาดไม่ได้เลยก็คือ รังผึ้งร้าง ยิ่งถ้าเป็นรังผึ้งร้างที่ได้มาจากป่าช้ายิ่งดีนัก ซึ่งจะมีสรรพคุณช่วยป้องกันผีได้ด้วย สงสัยผีจะนึกว่ามาจากป่าช้าเออก็เลยได้กลิ่นว่าเป็นพวกเดียวกันว่าอย่างนั้นกระมังผีก็เลยไม่กล้าหลอก คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ฟัง อย่างที่สองก็คือก้อนเส้า ก้อนเส้าก็คือก้อนหินสามก้อน ที่ไปเก็บมาจากยอดของภูเขาสามลูกว่ากันอย่างนั้น ถ้าท่านผู้ฟังนึกไม่ออกก็คือ ไปเก็บมาจากยอดภูเขายกตัวอย่างเช่น ไปเก็บก้อนหินจากยอดเขาหิมาลัยมาหนึ่งก้อน ยอดเขาแอนดิสอีกหนึ่งก้อน และก็ยอดเขาเดนาลีอีกหนึ่งก้อน นี่ครับแบบนี้เอามาจากภูเขาสามยอด ยอดละก้อนว่าอย่างนั้น <laughs> เพื่อจะเอามาทำเตาสามเส้า หุงสีผึ้ง แต่ถ้าเป็นสายมนต์ดำอาจารย์ก็จะเอากระโหลกศีรษะของมนุษย์ที่ว่าตายผิดธรรมชาติเอามาสามหัว เพื่อเอามาทำก้อนเส้าแทนก้อนหิน สาม ภาชนะที่ใช้หุงก็จะใช้เป็นขันสำริด กระทะทองเหลืองหรือว่าเป็นบาตรทองเหลืองโบราณนะครับท่านผู้ฟัง อย่างที่สี่ก็คือไม้ฟืน ที่จะใช้หุงสีผึ้ง ก็จะเป็นไม้มงคลที่มีสรรพคุณทางด้านเมตตามหานิยม เช่นไม้มะยมไม้รักไม้ขนุน ไม้กาหลง ไม้มะรุม ไม้คูน ไม้สวัสดเป็นต้น เออเออเพราะว่าเพราะว่าชื่อของไม้แต่ละอย่างนี้ก็ ของจองนะครับเอออย่างไม้รักเนี่ยเออ ใครได้เห็นแล้วรักไม้มะยมเห็นแล้วนิยมชมชอบอย่างนี้ อย่างที่ห้า ไม้ที่ใช้กวนหรือว่าคนสีผึ้ง ก็จะเป็นไม้พายที่ทำมาจากไม้มงคลด้านเมตตามหานิยมเช่นกัน เช่นไม้กาฝากรัก ไม้กาฝากคูณเออ ก็เอาเป็นว่าเป็นไม้กาฝากมงคลที่มีอยู่เก้าอย่างนั่นเองเอ่ออย่างใดก็ได้เอามาทำไม้พาย เพื่อหุงสีผึ้ง อย่างที่หกก็คือสถานที่ที่จะทำการประกอบพิธีหุงสีผึ้ง ก็จะต้องเป็นสถานที่เปลี่ยวคนสงบ เช่นป่าช้าอย่างเนี้ยเหมาะสมที่สุด <laughs> เออถ้าจะให้เป็นวัดสมัยนี้นะวัดก็ไม่สงบแล้ว คนเยอะแยะพลุกพล่านไปหมด ดังนั้นป่าช้านี่สงบที่สุด ส่วนอย่างที่เจ็ดก็คือส่วนผสม ที่จะผสมลงไปกับสีผึ้ง เช่น ว่านเสน่ห์จันหอม น้ำมันจัน น้ำมันกฤษณา น้ำมันมะพร้าวอย่างเนี้ยเป็นต้น นอกจาก สิ่งของที่จำเป็นในการใช้หุงสีผึ้งแล้ว ก็จะต้องมีคาถาที่ใช้เสกเวลาหุงสีผึ้งอีก อย่างเช่น เวลาที่กวนสีผึ้งนะ สมมติว่าใช้วิธีการหุงแบบ กวนสีผึ้งในวันเดือนเพ็ญเจ็ดเดือนเพ็ญอย่างนั้นเออไม่ใช่ทำวันเดียวนะครับท่านผู้ฟัง ก็คือจะเจ็ดวันเพ็ญนะ ก็จะท่องคาถาไปด้วยในแต่ละครั้ง อย่างเช่น เวลาที่กวนไปทางซ้ายให้ท่องภาวนาคาถา ลงอาคม นึกถึงพุทธคุณพวกเมตตามหานิยมต่างๆนะเมตตามูกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเมตตาแก่กูสวาหะนะโมพุทธายะ ซึ่งคาถามหาเสน่ห์เออแบบสีผึ้ง หรือว่าพระขุนแผนจีบสาว มีคนเชื่อถือกันแบบจริงจัง บางคนนะถึงก็บอกว่าได้ผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เออไม่เชื่ออย่าลบหลู่ว่าอย่างนั้นทีเดียว ตัวของผู้ดำเนินรายการเองก็เคยพบเคยพูดคุยกับคนที่คร่ำหวอดในวงการเมตตามหานิยมมากันแบบตัวเป็นๆเลยนะครับท่านผู้ฟัง ตอนนั้น ผู้ดำเนินรายการ ได้พบกับ ผู้ที่คร่ำหวอด ทางด้าน สีผึ้งและพระขุนแผนนะ กันอยู่สองสามคน ซึ่งแกมีชื่อว่าอาจารย์น้อยชูชก เออ อาจารย์แขก และเสือแหลม <laughs> อันนี้เป็นนามสมมุตินะครับท่านผู้ฟัง ก็คือสามคนที่พูดถึงนี้แกเป็นคนที่ชอบเล่นพระของขลัง ขี้ผึ้งมหาเสน่ห์พระขุนแผน จนเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง จนได้รับการยกย่องจากคนธรรมดา ให้เป็นอาจารย์ ผู้คนทั้งหลายก็จึงพากันเรียกว่าอาจารย์น้อยอาจารย์แขก <laughs> เออส่วนเสือแหลมเนี่ยแกไม่ใช่เสือสิงห์ที่ไหนหรอกครับท่านผู้ฟัง แต่แกเป็นคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ชอบขายพระให้กับลุงน้อยกับลุงแขกเอออาจารย์น้อยกับอาจารย์แขกนั่นแหละ พี่แหลมแกเป็นคนที่พูดดีอัธยาศัยดี ถึงขนาดว่าสาวแก่แม่ม่ายก็พากันติดเกลียว ขนาดแม่บ้านที่โรงงานนะ <laughs> ยังหลงคารมพี่แหลมเลย เอาจะนิดว่า คลาสโนว่าเรียกพี่กันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เออ ส่วนลุงน้อยกับลุงแขกนะ แกก็พากันเชื่อใหญ่เลยว่าพี่แหลมหรือว่าเสือแหลมของเราเนี่ย มีของดี มีสีผึ้งหลวงตาแหยมกับพระขุนแผนวัดเขาหลุมหัวกุด ยิ่ง ลุงน้อยนะ แกจับโปรโมทของขลังของแกว่าโอ้โหเนี่ยถ้ามีสีผึ้งกับพระขุนแผนของแกนะ สาวๆเนี่ยเออหือรายไหนรายนั้นแกว่าอย่างนั้น <laughs> เออผู้ดำเนินรายการก็ฟังของแกทุกวันนะเออตอนที่มาทำงานเนี่ย ผู้ดำเนินรายการก็ได้ฟังเซียนพระหรือว่าเซียนขี้ผึ้งเสก แล้วก็นึกแปลกใจว่า ทำไม อาจารย์เซียนพระขี้ผึ้งเสกทั้งหลาย ไม่ทาสีผึ้งอ่ะใช้สีผึ้งทาปากหรือว่า หาพระขุนแผนที่ดีที่แกโปรโมทน่ะ สักองค์เอามาคล้องที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด <laughs> ที่จะเอามาขายให้เพื่อนร่วมงานนะนะเอามาคล้องเอามาใส่เอาสีผึ้งมาทาปาก แล้วก็ไปขอสมัครงาน เป็นผู้จัดการฝ่ายหรือไม่ก็เป็นหุ้นส่วนบริษัทไปเลย <laughs> ไม่เห็นจะต้องมาทำงานเป็นพนักงานธรรมดาอย่างนี้เออ คอยตัดหญ้าตัดกิ่งไม้ไปเรื่อย แล้วถ้ายิ่งได้ไปเห็นเมียของอาจารย์ของแต่ละคนแล้วนะเออเห็นมีที่แก่ๆอ่ะอ้วนๆดำๆทั้งนั้นเลยเออธรรมชาติพื้นเมือง ไม่เห็นว่าจะมีเมียใคร สวยสาวเหมือนอ้ำพัชราภาหรือว่าแพนเค้กสักคนเลย <laughs> เออก็เห็นแต่มีแต่เสือแหลมปากหวานคนเดียวนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง ที่สาวๆนี่ติดตรึมสับรางกันพลวันเออเพราะว่าแกนะเป็นคนที่พูดเพราะเห็นสาวๆไม่ได้พูดจะพูดจ๋าเลยทีเดียว <laughs> ไม่เห็นจำเป็นจะต้อง ใช้สีผึ้งทาปากของหลวงตาแหยม นี่นะ ต่อให้ใช้สีผึ้ง ทาปาก สักร้อยสักพันตลับ แต่ถ้าพูดจาไม่เพราะ เทคนิคอ้อนสาวไม่มี รูปไม่หล่อ เงินไม่มี ก็เปล่าประโยชน์ครับท่านผู้ฟัง คงไม่มีสาวๆคนไหนมาติดอกติดใจกันหรอก ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ว่าถ้าหาก มีสีผึ้ง ที่มีเมตตามหานิยมและวิเศษจริง โลกของเราคงไม่มีสงครามหรอกครับ ก็เพราะ ถ้าเกิดมีสีผึ้งวิเศษจริง ไปหาสีผึ้งมาให้นายกรัฐมนตรีทา <laughs> แล้วก็ไปกล่อม ให้ผู้นำของประเทศรัสเซีย แล้วก็ยูเครนเลิกทำสงครามกัน <laughs> แล้วก็ไปเจรจาขอซื้อน้ำมันจากประเทศต่างๆในราคาถูก ผู้ดำเนินรายการคิดว่าประเทศไทยคงจะเจริญก้าวหน้า มีน้ำมันราคาถูกใช้กันอย่างท่วนทั่วหน้ากัน ไม่ใช่ ได้ใช้น้ำมันแพง แล้วก็ทำมาหากินกันอย่างลำบากขัดสนเช่นนี้ สวัสดีครับ